อัปเดตรถเข้าใหม่ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาท เสี่ยยะจัดมาให้อีกแล้ว ทักทายกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับมื้อนี้เข้ามาใหม่หลายคันเลยสาบราบเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิงเริ่มจากคันแรกก่อนเลยฟังพุ่นนะครับยางตามมาไวๆลัดๆนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับสามคันสี่ประตูนะครับสามคัน สามคันสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ปี สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีสีบอลสีบอลแล้วก็สีขาวใส่แม็กจัดส่งลงล้อเอาไปผ่อน หกพัน บาทนวราขายดิบขายดีครับผ่อน ห้าพัน มีสีขาวนะครับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ครับผ่อน แปดพัน นะครับผมไททันสี่ประตูครับผ่อน หกพัน พี่น้องโอ้หลายคักเนี่ยไททันแคปหน้าไม้ครับหน้าไม้ผ่อน เจ็ดพัน นะครับฟอร์ดสี่ประตูผ่อน หกพัน นะครับพี่น้องครับมาใหม่หลายเลย นวราครับพี่น้องครับ ผ่อน หกพัน นะครับผ่อน ห้าพัน หกพัน หนึ่งจุดเก้า ตัวแซดครับ ผ่อน หกพัน แคปครับ หนึ่งจุดเก้า หน้าไม้ป้ายแดงครับ แปดพัน ครับพี่น้องครับหน้า สองพันยี่สิบสอง X Series สี่ประตูยกสูงสีดำเกียร์ธรรมดาเอาไปผ่อน หนึ่งหมื่น ครับพี่น้องครับ นวรามาหลายเลยเอาผ่อน ห้าพัน ผ่อน ห้าพัน สี่ประตูตัวเอสเอาไปผ่อน เก้าพัน พี่น้องนะครับไททันหนาไหมครับ ผ่อน เจ็ดพัน โอ้นุ่นนุ่นนุ่นอีกคันหนึ่งอีน้อยๆ อีน้อยๆเบิ้งแน่ เขามาหลายเถียเนาะเมื่อวานนี้เนาะ มาเมื่อวาน มิลานนะครับลูกค้าเอามาตีเทิร์นนะครับเกียร์ธรรมดาหรือออโต้เนาะเบิ่งก่อน นะ ซื้อขายเทิร์นให้ราคาดี ลูกค้ามาเทิร์นเอาเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง ไหม นะเดี๋ยวดูดูสำเนาก่อนจะได้แจ้งราคาถูกพี่น้อง นะครับ เกียร์ออโต้ เบิ่งดีภายนงภายใน โอ้เล่มเอกสารอยู่ครบเลย นะครับ สำเนาไปใส่เนาะ โอ้ย เวลาเบิ่งกระจกมันหลายเลขมันเบิ่งบ่ออก นะ ต้องมาเบิ่งหม่องเบล อ่า เดี๋ยวซองดัก ข่อยหลายเด้ เบลกระจางอีกเดี๋ยวเบิ่งฟังพูดก่อนโอ้ยรถกัน นะครับคำ เอ็ก ด้านหลัง รถคุณคู่ตัวนี้คู่หมวยสายชื่น มิชเอาพาเบิงก่อนพาเบิงรถก่อน เอาเบลคันนี้คือบอกบอกปีสองห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าหนึ่งปีอย่างเนาะคือได้เป็นเลขภาษาไทยเนาะสองห้าห้าหนึ่งเช็คก่อนเด้อ สองห้าห้าหนึ่งลบห้าสี่สามว่าแมนนะบ่น่าแมนสองน่าจะปีสิบสองสิบสามนี่แหละพี่น้องนะสิบสองสิบสามปีอะไรฮะฮะเปิดในห้องซื้อโอ้โอ้ยประมาณปีสิบสองสิบสามแหละพี่น้องครับเอ้าออโต้ผ่อนสามพันนะครับผู้ใดหาอยู่รถเก๋งออโต้เชฟเชฟมาพี่น้องเชฟเชฟแคปเงินสดนะครับเงินสดเด้อ All New เชฟแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับปีสองพันสิบสามเข้าไม่กับประมาณนี้นะครับพี่น้องจะขั้นแล้วนะบ่ได้นับหันใจบ่อิ่มซ้ำนะครับผู้ใดมักคันใดอยากให้รีวิวคันใดเป็นพิเศษคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย เอฟ ซี เสี่ยยะเป็นกำลังใจเสี่ยยะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันพี่น้องมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอีหยังจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ